จิ้งจอกเฒ่า 26 กุมภาพันธ์ 2568 หลุด 1,200 จุด จิ้งจอกเฒ่าขาลงตลาดหุ้นไทย หลุด 1,200 จุด มีความเสี่ยงสูงวันนี้อาจเด้งปลายทางต่ำกว่า 1,200 จุด ความเชื่อมั่นของนักลงทุนไม่มีสิ่งที่จูงใจ ให้กระแสทุนไหลกลับสู่ตลาดหุ้นไทย จิ้งจอกเฒ่ามองไม่ออก มองไม่เห็น บนความหวังริบหรี่ คาด MSCI Thailand ถูกลดน้ำหนักจาก 1.3% เหลือ 1.28% ค่าย KSS คาด 28 กุมภาพันธ์ MSCI Thailand ถูกลดน้ำหนักจาก 1.3% เหลือ 1.28% คิดเป็น Net Outflows ราวๆ 100 ล้านเหรียญ โดย PTTGC TOP ออกจากดัชนี MSCI Global Standard Index และพบ 11 หุ้นออกจาก MSCI Global Small Cap BSRC TIF DCC RY GFPT Kamwat PSH PSG SAP Stecken THG ส่วนหุ้นเข้า GPSC PTTGC SCGP TOP AAI กำไรตุง มีปันผล AAI เผยงบรวมปี 67 กำไรสุทธิ 1,003 ล้านบาท เทียบกับปีก่อนมีกำไรสุทธิ 382.92 ล้านบาท แจกปันผลหุ้นละ 0 บาท 27 สตางค์ งวด 1 กรกฎาคม 31 ธันวาคม 67 XD 2 พฤษภาคม นี้ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่HOONINSIDE.com